ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยปตทสานพลังใจ We Fight Together ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ มหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่สอง สี่ถึงหก กันยายนนี้ เซ็นทรัลพลาซ่าระยอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ
ค่ะ
Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันศุกร์ที่ สี่ กันยายนนะคะ เชื่อว่าตอนนี้หลาย ๆ คนเนี่ยได้ออกเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายน เป็นวันหยุดชดเชย
ค่ะ
ช่วงสงกรานต์ที่รัฐบาลมีการประกาศกันไว้ด้วยนะคะ
อืม
แต่จะหยุดอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ ยังคงต้องมาอัปเดตประเด็นเศรษฐกิจไปพร้อม ๆ กันนะคะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์รดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะ และจะหยุดอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าใครนะคะ อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆจังหวัดระยองนะคะอย่าลืมไปพบกันนะคะ
อืม ค่ะ
ที่งานมหกรรมการเงิน Money Expo ระยองด้วยจัดขึ้นในปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วโปรโมชั่นเพียบเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตฝากกัน
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นค่ะ ในช่วงวันหยุดแบบนี้เนี่ยนะคะ เราก็ต้องมาดูแล้วก็ไฮไลท์ดูว่าธุรกิจอะไรที่มาเร็ว
อืม
แล้วก็มาแรงในช่วงเวลานี้เห็นทีจะไม่พ้นทางด้านของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอืม
ค่ะ ใช่ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนี่มาแรงมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
หลาย ๆ บริษัทประสบกับภาวะวิกฤต แต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสในส่วนของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี
อืม
แล้วก็แนวโน้มเนี่ยน่าจะเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ จนล่าสุดนะคะ สามารถที่จะส่งผลทำให้นายเจฟเบโซนะคะ ซึ่งเป็น ซี อี โอนะคะ
อืม ค่ะ
ของทางด้าน Amazon นะคะ ก้าวขึ้นสู่ระดับอภิมหาเศรษฐีของโลกค่ะ ที่มีมูลค่าทรัพย์สินสูงถึง สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งการประกาศในครั้งนี้นะคะ เป็นการจัดอันดับค่ะ ผ่านทางด้านของ Bloomberg Billionaire Index นะคะ ที่ระบุบอกว่าความมั่งคั่งของอภิมหาเศรษฐีชาวอเมริกันคนนี้เจฟเบโซหรือว่า ซี อี โอ ของ Amazon นะคะ ได้ถูกบันทึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่มีมูลค่าทรัพย์สินทะลุ สองจุดศูนย์สอง แสนล้านดอลลาร์ ร่ำรวยกว่าบิลเกตผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft นะคะ มากกว่าถึง เจ็ดจุดแปด หมื่นล้านดอลลาร์ ที่ครองตำแหน่งในอันดับที่สองนะคะ ความมั่งคั่งของเจฟเบโซนั้นเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการปรับตัวสูงขึ้นของราคาหุ้น Amazon ค่ะ จนผลักดันให้เบโซนั้นกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งเขาถูกบันทึกไว้ครั้งแรกนะคะในปี สองพั สิบแปด ซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมาความต้องการสินค้าของผู้บริโภคที่ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค มาร์กหน้าเจลทำความสะอาดนะคะ หรือแม้กระทั่งสินค้าออนไลน์ต่างๆ ผลักดันให้ราคาหุ้นของ Amazon นั้นพุ่งทะยานในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นมาค่ะ และในช่วงสิ้นสัปดาห์เดือนสิงหาคมนะคะ มูลค่าตลาดหรือว่า Market Cap ของหุ้น Amazon นั้นพุ่งทะยานสู่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ เป็นที่สองรองจากหุ้นของ Apple นะคะที่มีมูลค่า Market Cap อยู่ที่ สอง ล้านล้านดอลลาร์นะคะ ส่งผลทำให้ผลกำไรเนี่ยดีเกินคาด
อืม
โดยรายได้ในไตรมาสที่สองของปีนี้สูงถึง แปดจุดแปดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์ โดยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้เจฟเบโซนะคะน่าจะมีมูลค่าทรัพย์สินแตะที่ระดับ สองแสนล้านดอลลาร์มานานแล้วล่ะค่ะ ถ้าหากว่าไม่หย่าร้างกับภรรยาแมคคินซี่สกอตนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อนะคะโดยการหย่าร้างนี้ทำให้เธอได้รับหุ้น Amazon จำนวนทั้งสิ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ส่งผลทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ครองอันดับที่ สิบสาม ของ Bloomberg Billionaire Index เช่นเดียวกันล่ะค่ะ
ต้องบอกว่าเศรษฐีใครๆก็อยากเป็นยิ่งเป็นอภิมหาเศรษฐีนี่ก็ยิ่งอยากเป็นกันใหญ่เลยค่ะแต่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าแม้แต่พฤติกรรมของเราทุกวันนี้จะทำให้เราผลักดันไปเป็นเศรษฐีได้หรือเปล่าด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะการที่จะก้าวไปถึงเศรษฐีได้เนี่ยก็ต้องดูปัญหาและก็อุปสรรคกันด้วยตอนนี้ในเรื่องของไวรัสโควิด
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สิบเก้า ที่มากระทบกับการทำธุรกรรมหรือว่าแม้แต่ชีวิตประจำวันของเราเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าทางด้านของการเมืองก็ยังคงต้องติดตามเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
การเมืองระหว่างประเทศยิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าจะมีผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจทั่วโลกกันด้วยค่ะซึ่งล่าสุดอย่างดังด้านของจีนกับอินเดียเขาก็บอกว่ามีกรณีพิพาทกันก็อาจจะทำให้บริษัทของจีนที่เตรียมจะไปลงทุนที่อินเดียนั้นอาจจะต้องมีการทบทวนแผนกันใหม่ด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางด้านของอาลีบาบาเขามีการออกมาเปิดเผยค่ะตอนนี้อาลีบาบาเขาเตรียมที่จะระงับแผนการลงทุนเพิ่มทุนในสตาร์ทอัพของอินเดียกันแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองประเทศมีกรณีพิพาทกันจากเหตุปะทะที่เทือกเขาหิมาลัยค่ะส่งผลให้ความสัมพันธ์ทางธุรกิจของทั้งสองประเทศไม่สู้ดีนักจนมีการอ้างอิงแหล่งข่าวที่ระบุอาลีบาบากรุ๊ปได้ระงับแผนการลงทุนของบริษัทในอินเดียเป็นระยะเวลาอย่างน้อยหกเดือนถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีการเพิ่มการลงทุนในสตาร์ทอัพของอินเดียหลากหลายที่แล้วแต่ก็จะไม่มีแผนที่จะถอนหุ้นหรือว่าลดการลงทุนออกจากอินเดียโดยที่ผ่านมานะคะกลุ่มบริษัทในจีนและบริษัทในเครืออาลีบาอาลีบาบาแคปิตอลพาร์ทเนอร์และแอนกรุ๊ปได้ลงทุนเป็นเงินมากกว่า
ค่ะ
สองพัน ล้านดอลลาร์ในบริษัทอินเดียตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะและเข้าร่วมในการระดมทุนอย่างน้อยอีก หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์ตามข้อมูลของพิทบุ๊กซึ่งรวบรวมข้อมูลการระดมทุนในตลาดเอกชนของอินเดียติดตามการจัดหาเงินทุนในตลาดของเอกชนซึ่งการชะลอแผนการลงทุนตรงนี้นะคะก็จะมีผลต่อบริษัทร่วมทุนของอาลีบาบาในอินเดียไม่ว่าจะเป็นทั้งแพลตฟอร์มการชำระเงิน Paytm นะคะ Zomato ระบบรวบรวมร้านอาหารและบริการจัดส่งอาหาร และ Big Basket e-Grocer นะคะร้านขายของร้านขายของชำออนไลน์ด้วยค่ะ
มาดูกันต่อนะคะจากประเด็นความขัดแย้งระหว่างประเทศแน่นอนว่ามันส่งความระส่ำระสายนะคะให้ทิศทางการลงทุนนะคะหรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจระหว่างประเทศเองเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบหรือแม้กระทั่งค่ะการตัดสินใจที่จะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะก็มีผลของการลังเลใจเช่นเดียวกันอย่างที่เราเคยนำเสนอกันไปในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาว่าทางด้านของ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Ant Group นะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ที่เป็นบริษัทด้านชำระเงินขนาดใหญ่เลยนะคะของแจ็คหม่าหรือว่าเจ้าของอาลีบาบาล่าสุดเนี่ยนะคะเขาระบุเลยค่ะในหนังสือ
อืมค่ะ
filing ที่แจ้งต่อกลตในการขอเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้และก็ฮ่องกงนะคะระบุบอกว่าหลังจากที่เกิดปัญหาทางการเมืองเรื่องของข้อบังคับหลักเกณฑ์ต่างๆที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นจะใช้บังคับกับบริษัทจีนเขาก็เลยตัดสินใจหันเหนะคะที่จะมาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้และฮ่องกงแทนละค่ะซึ่งการจดทะเบียนในครั้งนี้นะคะเป็นที่สนใจของแวดวงนักลงทุนละค่ะหลังจากที่ทางด้านของ Ant Group นะคะบริษัทฟินเทคในเครืออาลีบาบาได้ยื่นเอกสารไปเพื่อขอจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้กลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์การจดทะเบียนครั้งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะซึ่งนักลงทุนจับตาว่าจะมีมูลค่ามหาศาลแค่ไหนเพราะว่ามีการคาดการณ์จากนักวิเคราะห์ว่าอาจจะสูงกว่าที่ซาอุดิอารามโกเคยทำเอาไว้ที่ สองจุดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐโดยนักวิเคราะห์นะคะในตลาดนั้นคาดการณ์ว่าอาจจะมีมูลค่าสูงถึง สองแสนล้านดอลลาร์ก็เป็นได้ค่ะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะคะมีการระบุถึงเหตุผลที่ไม่เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐระบุบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาได้มีการออกกฎเกณฑ์นะคะว่าบริษัทต่างชาติใดที่ไม่สามารถทำตามหลักเกณฑ์กลตของสหรัฐอเมริกาได้ซึ่งก็อาจจะส่งผลทำให้ในภายหลังเนี่ยถูก delist หรือว่าถูกถอดออกจากตลาดหุ้นในสหรัฐได้นะคะพร้อมกับความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนกำลังบานปลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจสอบอย่างหนักในกลุ่มของบริษัทเทคโนโลยีก็เลยส่งผลทำให้ Ant Group เนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะหันเหจากการเข้าไปจดทะเบียนในตลาดสหรัฐค่ะมาย้ายอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองนะคะก็ถือว่า Ant Group นั้นเป็นเจ้าตลาด e-payment ของจีนดำเนินการโดย Alipay ระบบชำระเงินออนไลน์ที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสองรายที่ครองตลาดจีนที่ปัจจุบันนั้นนะคะมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของคนจีนค่อนข้างมากเพราะว่าเขาลดการใช้เงินสดแล้วก็บัตรเครดิตลงนะคะโดยตอนนี้ Ant Group ไม่ได้กำหนดช่วงราคาหุ้นหรือว่าจำนวนหุ้นที่ตั้งใจจะระดมทุนค่ะแต่คาดการณ์ว่าน่าจะออกใหม่อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนทั้งหมดเงินที่ได้จากการขายจะนำไปขยายธุรกิจชำระเงินข้ามแดนและเพิ่มขีดความสามารถในการวิจัยและก็พัฒนาค่ะ
เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามนะ เตรียมออกข่าวว่าจะมีการจดทะเบียนก็ดูเหมือนว่าจะมีข่าวเข้ามากระทบหลายหลากหลายเรื่องแล้วนะสำหรับแอนกรุ๊ปค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยหรือว่าแม้แต่ในเว็บไซต์แอปพลิเคชันต่างๆก่อนหน้านี้เรามีการพูดคุยกันนะคะ
อืม ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือ Facebook ค่ะที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีหลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ล่าสุดเขาก็มีการออกมาเปิดเผยค่ะว่าถ้ามีการอัปเดตเวอร์ชัน iOS เป็น สิบสี่ แล้วเนี่ย
ค่ะ
ทางด้านของ Facebook ก็บอกว่าน่าจะมีการสูญเสียรายได้จากโฆษณาปรับตัวลดลงไปค่ะ เรื่องนี้นะคะ Facebook ออกมาชี้แจงกันด้วยนะคะว่ารายได้โฆษณาของเขาอาจจะมีการปรับตัวลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ถ้ามีการอัปเดตระบบปฏิบัติการ iOS เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ทางด้านของ Facebook ค่ะระบุในบล็อกของบริษัทว่าธุรกิจโฆษณา Audience Network ของ Facebook อาจมีรายได้ลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ Apple เริ่มใช้ระบบปฏิบัติการ iOS สิบสี่ อย่างเป็นทางการ ซึ่งระบบดังกล่าวจะเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานอุปกรณ์ เลือกได้ว่าจะยอมให้แอปพลิเคชันที่กำลังเปิดใช้งานนั้น สามารถเข้าถึงรหัสโฆษณา ไอ ดี เอฟ เอ หรือว่า Identify for Advertiser บนเครื่องได้หรือไม่ค่ะ ซึ่งรหัส ไอ ดี เอฟ เอ นะคะเป็นเครื่องมือที่นักโฆษณานำไปใช้เพื่อการยิงโฆษณาแล้วก็ประเมินประสิทธิภาพของโฆษณาโฆษณาชิ้นนั้นค่ะ ขณะที่บริการ Audience Network ของ Facebook ยังเปิดโอกาสให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์มือถือ สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลของ Facebook ที่เก็บไว้ได้ ซึ่งก็รวมถึงรหัส ไอ ดี เอฟ เอ เพื่อให้สามารถพัฒนาฟีเจอร์โฆษณาในแอปของตัวเองให้ตรงกับเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ โดย Facebook เขามีการระบุนะคะ ผู้คนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน เห็นโฆษณาผ่านบริการ Audience Network อย่างน้อย หนึ่ง รายการทุกเดือน ขณะที่ผู้ใช้ระบบ Android จะไม่ได้รับผลกระทบนี้ และประสิทธิภาพของโฆษณาของ Facebook จะถูกลดทอนลงอย่างมากสำหรับผู้ใช้ผ่าน iPad แล้วก็ iPhone ค่ะ Facebook เขายืนยันนะคะว่าแอปของ Facebook จะไม่เก็บข้อมูล ไอ ดี เอฟ เอ บนอุปกรณ์ที่ใช้บนระบบปฏิบัติการ iOS สิบสี่ อีกด้วยค่ะ
ก็ต้องมีการเตรียมแผนนะคะแก้ปัญหากันไปละค่ะคงไม่ยอมให้รายได้นั้นสูญเสียไปอย่างแน่นอนนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงนี้นะคะภาวะเศรษฐกิจต่างๆตัวเลขเริ่มดีขึ้นค่ะสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะมองหาโปรโมชั่นเด่นโดนใจนะคะและอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดระยองห้ามพลาดงานนี้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
Money Expo ระยองครั้งที่สองนะคะรายละเอียดมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ในชีวิตเราต้องเจอทางเลือกมากมาย แม้แต่วิธีบริหารเงินก็มีทางเลือกเยอะแยะไปหมด แต่ถ้าเป็นเรื่องประกันหนึ่งเดียวที่ผมเลือกอย่างมั่นใจ Gain First ประกันที่ดีชีวิตมีแต่ได้ Gain First หกห้าศูนย์ มีเงินปันผล รับผลตอบแทนคืนทุกปีสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ การันตีเงินคืนตลอดสัญญา หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสรับเงินปันผลชำระเบี้ยเพียง หก ปี แต่คุ้มครองถึง สิบสี่ ปี Gain First จากกรุงเทพประกันชีวิต สมัครเลยที่ธนาคารกรุงเทพ
มหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่สอง Well Being อยู่ดีมีสุข มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร พบสินเชื่อบ้าน เอส เอ็ม อี สินเชื่อบุคคล ดอกเบี้ยต่ำ บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดอนุมัติไวในงาน เงินฝากดอกเบี้ยดีมั่นใจมีเงินใช้ยามฉุกเฉิน ออมหลักร้อยลงทุนสร้างเงินล้านสะสมกำไร ประกันชีวิตเลือกคุ้มครองได้ตามไลฟ์สไตล์และแพลตฟอร์มทำธุรกรรมออนไลน์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม สี่ถึงหก กันยายนนี้เซ็นทรัลพลาซ่าระยองจัดโดยการเงินธนาคาร
เมืองอัจฉริยะ
ประสบการณ์อัจฉริยะ
พร้อมหรือยังกับชีวิตอัจฉริยะที่ครบกว่าแรงกว่า
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน มหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่สอง สี่ถึงหก กันยายนนี้ เซ็นทรัลพลาซ่าระยอง
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้สถาบันคุ้มครองเงินฝากเขามีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานั้นเงินฝากในบ้านเราปรับเพิ่มสูงขึ้นค่ะแน่นอนค่ะว่าประชาชนเริ่มหันมาใส่ใจในเรื่องของการออมเงินมากยิ่งขึ้นเพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์ฉุกเฉินจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ถ้าเรามาดูกันนะคะตอนนี้อัตราดอกเบี้ยเงินออมของบ้านเรานั้นอยู่ในระดับต่ำทีเดียวนะคะดังนั้นอยากจะหาเงินออมนะคะหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่อยู่ในระดับสูงได้อย่างไรกันบ้างก็ต้องมาที่งานนี้ค่ะมหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่สองจะมีขึ้น สี่ถึงหก กันยายนนี้นะคะและแน่นอนว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของเขาอยู่ในระดับสูงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็อยู่ในระดับต่ำค่ะขณะเดียวกันยังมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายกันอีกด้วยนะคะจะมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันสัมภาษณ์พิเศษกันนะคะกับคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo ค่ะ
ก็สำหรับมหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่สองนะก็กลับมาเป็นปีที่สองแล้วนะที่จังหวัดระยอง โดยจะมีขึ้นในวันที่ สี่ถึงหก กันยายนนะที่จะถึงนี้นะที่เซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะเวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มก็จัดต่อเนื่องนะเนื่องจากปีที่แล้วเราก็ได้รับเสียงตอบรับนะคะจากชาวจังหวัดระยองแล้วก็จังหวัดข้างเคียงในภาคตะวันออกเป็นอย่างดีนะคะเกิดยอดธุรกรรมขึ้นภายในงานถึง หกพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะทั้งจากภาคประชาชนนะธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วก็ธุรกิจขนาดใหญ่ด้วยนะ กลับมาในปีนี้นะคะแล้วก็มาในธีม Well-being ค่ะ ซึ่งจะเป็นแนวสร้างความมั่นคงทางการเงินนะควบคู่ไปกับการมีชีวิตและสุขภาพที่ดีนะในทุกช่วงวัยด้วยนะจัดเตรียมโปรโมชั่นและบริการมาครบครันนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินเชื่อบ้านนะสินเชื่อธุรกิจนะสินเชื่อบุคคลนะหรือว่าจะสะสมความมั่งคั่งกันด้วยเงินฝากนะกองทุนนะหุ้นนะคะลงทุนในทองคำนะหรือว่าจะสร้างความมั่นคงนะไปกับประกันนะทั้งประกันชีวิตประกันภัยประกันสุขภาพด้วยค่ะแล้วก็มั่นใจตลอดงานแน่นอนนะกับวิถี New Normal ของเรานะด้วยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็การคัดกรองผู้เข้าชมงานและมาตรการ Social Distancing ภายในงานด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่กำลังรออยู่นะคะสำหรับสินเชื่อบ้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะมีแน่นอนนะภายในงานมหกรรมการเงิน Money Expo ระยองนะคะครั้งที่สองนะโดยมีธนาคารกรุงศรีค่ะกับสินเชื่อบ้านนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึงสามเดือนค่ะแล้วก็มีในโปรโมชั่นของธนาคารกรุงไทยนะอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านต่ำ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ให้นานๆถึงสองปีเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้นะใครที่กำลังมองหาในเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลนะก็มีในส่วนของธนาคารกสิกรไทยค่ะดอกเบี้ยต่ำนะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นเองนะแล้วก็ยังมีสินเชื่อเงินสดทันใจนะอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนาน เก้าสิบ วันอีกด้วยค่ะมีในส่วนของธนาคารซิตี้แบงค์นะคะกับสินเชื่อบุคคลซิตี้นะผ่อนได้สี่แบบนะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เดือนนะไปจนถึง หกสิบ เดือนเลยทีเดียวนะแล้วก็ยังมีในส่วนของ ยูเมะพลัสนะกับสินเชื่อกดเงินสดนะอนุมัติปุ๊บรับทันทีนะคะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะนานถึง สามสิบ วันเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ทาง เอส เอ็ม อี Bank นะคะมีสินเชื่อเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนนะสินเชื่อรายเล็กนะอัตราดอกเบี้ยต่ำมากๆเลยเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะคะนอกจากนี้ยังมีในส่วนของวัคซีนเสริมแกร่งธุรกิจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ด้วยมาให้บริการด้วยกันเติมความรู้เพิ่มรายได้แล้วก็ขยายตลาดให้กับธุรกิจด้วยค่ะ มีในส่วนของประกันนะที่จะสร้างความมั่นคงนะให้กับชีวิตและก็ทรัพย์สินของเราด้วยนะมีในส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์นะกับประกันชีวิตผ่อนได้นะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้ถึงสามเดือนนะถ้าเป็นประกันภัยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะผ่อนได้ยาวนานถึงสิบเดือนเลยทีเดียวค่ะแล้วก็มีในส่วนของไทยประกันชีวิตนะซื้อประกันนะรับเลยนะตามเบี้ยประกันนะไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro นะหรือว่าจะเป็นทองคำแท่งอีกด้วยนะอันนี้ก็อยากจะให้มาใช้บริการกันแล้วก็เพื่อตอบรับนะคะกับวิถีชีวิตยุค New Normal นะคะหลังโควิดแบบนี้นะเราก็สามารถเลือกสมัครธุรกรรมภายในงานนะคะได้ทางเว็บไซต์ใหม่ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม นะคะอันนี้ก็สามารถเข้าไปดูธุรกรรมที่พูดมา เมื่อสักครู่นะเข้าไปดูโปรโมชั่นนะถ้าถูกใจโปรโมชั่นไหนก็สามารถสมัครได้ทางออนไลน์เลยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับผู้บริโภคในยุคนี้นะคะแล้วก็ยังสามารถรับชมสัมมนานะผ่านทางเว็บไซต์เดียวกันได้อีกด้วยนะสัมมนาซึ่งเป็นสัมมนาประจำงานมหกรรมการเงิน Money Expo นะต้องบอกว่าที่ระยองนี่ก็ยังมีให้ฟังกันเหมือนเดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นในรูปแบบ virtual นะรับทางรับชมผ่านทางออนไลน์นะได้ที่เว็บไซต์นี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม นะคะก็สัมมนาจะมีขึ้นในหัวข้อ Asset Allocation นะคะเมื่อหุ้นจะลงทองจะมานะก็สามารถรับชมได้ในวันเสาร์ที่ห้านะคะเวลาบ่ายสองโมงตรงเป็นต้นไปค่ะ ค่ะก็สำหรับการไปชมงานมหกรรมการเงิน Money Expo นะต้องบอกว่าไปที่งานเนี่ยก็จะสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงินการลงทุนได้เยอะกว่านะเพราะเนื่องจากว่าสามารถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่บูธได้โดยตรงนะแล้วก็ยังสามารถรับของอ่าพรีเมียมพิเศษเล็กๆน้อยๆกลับไปเป็นติดไม้ติดมืออีกด้วยนะสำหรับเอกสารที่อยากจะให้เตรียมไปให้ครบเลยนะเผื่อว่ายังไม่มีธุรกรรมในใจไปเดินแล้วเจอถูกใจขึ้นมาจะได้สมัครใช้บริการได้ทันทีไม่พลาดโอกาสดีๆสามวันนี้ไปนะเอกสารอย่างแรกนะคือสำเนาบัตรประชาชนนะอย่างที่สองคือสำเนาทะเบียนบ้านนะคะและอย่างที่สามคือเอกสารรับรองเงินเดือนหรือเทียบเท่านะท่านที่ไม่ได้มีเงินเดือนประจำหรือเป็นฟรีแลนซ์นะคะก็สามารถนำเอาสมุดธนาคารนะที่มีรายได้เข้าประจำนะอันนี้ไปใช้แทนได้ด้วยค่ะ ค่ะก็สำหรับมาตรการนะของการเข้าชมงานมหกรรมการเงิน Money Expo นะคะที่เซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะก็ขอความร่วมมือนะทุกท่านที่จะไปนะเตรียมตัวสักเล็กน้อยด้วยกันสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าไปด้วยนะก่อนที่จะผ่านการวัดอุณหภูมินะเพื่อเข้าไปในบริเวณห้างนะแล้วก็ในการชมงานนะเราก็ขอเชิญชวนนะให้ใช้ทาง Digital Banking นะควบคู่นะเพื่อลดการสัมผัสกันแล้วก็เพิ่ม Social Distance ภายในงานด้วยค่ะขอย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะสำหรับมหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่สองนะคะวันที่ สี่ถึงหก นะคะกันยายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะที่จะถึงนี้แล้วนะเวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มนะคะจัดที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะคะก็เตรียมเอกสารให้ครบนะคะสามารถไปตรวจดูโปรโมชั่นล่วงหน้าได้นะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะคะหรือว่าทาง Facebook ของเรานะคะ Money Expo นะคะแล้วก็มีสัมมนาดีๆนะให้ความรู้ภายในงานอีกด้วยนะคะก็สามารถติดตามแล้วก็ไปพบกันที่งานได้ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ โอ ทู โอ ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ที่นี่ที่เดียว มหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่สอง Well Being อยู่ดีมีสุข มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร พบสินเชื่อบ้าน เอส เอ็ม อี สินเชื่อบุคคล ดอกเบี้ยต่ำ บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดอนุมัติไวในงาน เงินฝากดอกเบี้ยดีมั่นใจมีเงินใช้ยามฉุกเฉิน ออมหลักร้อยลงทุนสร้างเงินล้านสะสมกำไร ประกันชีวิตเลือกคุ้มครองได้ตามไลฟ์สไตล์และแพลตฟอร์มทำธุรกรรมออนไลน์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม สี่ถึงหก กันยายนนี้เซ็นทรัลพลาซ่าระยอง จัดโดยการเงินธนาคารวารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงิน ครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุน ที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ต่อ หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ และ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม
เมืองอัจฉริยะ
ประสบการณ์อัจฉริยะ
พร้อมหรือยังกับชีวิตอัจฉริยะที่ครบกว่าแรงกว่า
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต มหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่สอง สี่ถึงหก กันยายนนี้ เซ็นทรัลพลาซ่าระยอง
ตอกย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดระยองหรือว่ามีแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปที่ระยองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลระยองค่ะ Money Expo ระยองครั้งที่สองมีหลากหลายสถาบันการเงินนะคะ ไปร่วมออกบูธอย่างคับคั่งค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้มาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีการประกาศออกมา
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการรวมหนี้หรือว่าแม้แต่การให้บสยเข้าไปช่วยดูในเรื่องของการค้ำประกันซอฟท์โลนก็สามารถไปกู้ที่งานของเราได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะนะคะก็เป็นรายละเอียดที่นำมาฝากกันนะคะ หลายๆคนให้ความสนใจในเรื่องนี้นะคะ ถือว่าภาคธุรกิจก็จะได้รับความช่วยเหลือด้วย
อืม
อย่างทางด้านของแบงก์ชาติเนี่ยระบุนะคะบอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทางด้านของสถาบันการเงินอาจจะไม่ค่อยมั่นใจ ก็เลยให้ทางด้านของบสยเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
เข้ามาช่วยเหลือดูแล ซึ่งก็น่าจะช่วยทำให้โอกาสในการปล่อยกู้มากขึ้นค่ะ
ใช่ ซึ่งของบสยเข้ามาเนี่ยก็จะมาดูแลในส่วนของการกู้ของซอฟท์โลนเพื่อทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันค่ะล่าสุดทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการดูแลเรื่องปัญหาหนี้สำหรับลูกค้ารายย่อยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องมีการดูแลอย่างเร่งด่วน ดังนั้นเลยมีการปรับโครงสร้างหนี้ลูกหนี้รายย่อยค่ะ โดยจะใช้วิธีการรวมหนี้สมัครเข้าร่วมได้ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยหนี้ประเภทสินเชื่อที่เข้าร่วมเนี่ยจะมีทั้งบัตรเครดิต สินเชื่อบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน สินเชื่อเช่าซื้อ แล้วก็สินเชื่อบ้าน ลักษณะของมาตรการจะเป็นการรวมสินเชื่อทุกประเภท โดยใช้บ้านเป็นหลักประกัน เฉพาะผู้ให้บริการทางด้านการเงินที่เป็นสถาบันการเงินเดียวกันนะคะ ระยะเวลาโครงการก็คือ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานะของสินเชื่อจะต้องไม่เป็น เอ็น พี แอล นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสินเชื่อบ้านหรือว่าสินเชื่ออื่นๆค่ะ อัตราดอกเบี้ยภายใต้มาตรการนะคะ สินเชื่อบ้านจะไม่เพิ่มขึ้นจากเดิม สินเชื่อที่ปรับโครงสร้างหนี้จะไม่เกิน เอ็ม อาร์ อาร์ ของแต่ละธนาคารนั้น ส่วนระยะเวลาการผ่อนชำระหนี้ก็ตามที่ผู้ให้บริการทางด้านการเงินเขามีการตกลงกับลูกหนี้ค่ะ ส่วนความสามารถใช้วงเงินบัตรเครดิตหรือว่าบัตรกดเงินสดที่ยังไม่ได้ใช้สามารถทำได้หรือเปล่า ตรงนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าต้องตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ ขณะเดียวกันจะมีการตรวจสอบข้อมูลบัตรเครดิตกันด้วยหรือไม่ อันนี้ก็ต้องมีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่พอคนที่เขามีหนี้อยู่แล้ว พอไปกู้เพิ่มเนี่ยเขาก็จะเป็นหนี้มากขึ้นกันไปอีก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมาตรการรวมหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ประกาศออกมาล่าสุดค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วก็เป็นหลักเกณฑ์นะคะของการที่จะสร้างหนี้ใหม่ในการที่จะไปตรวจสอบความสามารถในการชำระหนี้ในอนาคตนะคะก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขามีหนี้อยู่ก่อนหน้านี้อย่างไรบ้างนะคะและรายได้ของเขาจะเพียงพอต่อการใช้ในแต่ละเดือนแล้วก็เพียงพอต่อการชำระหนี้หรือไม่แล้วก็ไปรวมกับหลักประกันนะคะทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะหลายๆคนบอกว่าอยากจะมองหาทางเลือกการลงทุนที่ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งณปัจจุบันนี้นะคะอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะทางด้านของบลจ.กสิกรไทยเองเขาก็มีรูปแบบของการลงทุนมาฝากกันละค่ะโดยอยู่ในรูปแบบของ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
K-Bank Private Banking นะคะที่นำเสนอรูปแบบของกองทุนที่มาภายใต้ธีมความยั่งยืน K Climate Transition นะคะซึ่งจะเป็นลักษณะการลงทุนค่ะในหน่วยลงทุนของ Lombard Odier นะคะซึ่งเป็นรูปแบบของ Climate Transition โดยคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะเป็นกองทุนแรกและก็หนึ่งเดียวของไทยค่ะที่เสนอขายตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า กันยายนนี้นะคะจะลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่มีการจำกัดปริมาณคาร์บอนยกตัวอย่างเช่นธุรกิจที่ผลิตสินค้าหรือให้บริการที่ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยตรงพัฒนาซอฟต์แวร์การใช้ไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือว่ารถยนต์ไฟฟ้านะคะหรือสองค่ะเป็นธุรกิจผู้ชนะในโลกที่ได้รับความเสียหายจากคาร์บอนยกตัวอย่างเช่นธุรกิจที่นำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ในชีวิตที่อยู่ในสภาวะโลกร้อนนะคะอย่างเช่นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่มั่นคงแข็งแรงขึ้นความเสี่ยงในด้านการเงินปัจจัยด้านสภาพภูมิอากาศเป็นต้นนะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าความต้องการเงินลงทุนนั้นมีสูงมากคาดว่าจะอยู่ที่ห้าจุดห้า
อืม ค่ะ
ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐจนถึงปี สองพันสามสิบ นะคะโดยใน ห้า ปีที่ผ่านมามีเงินไหลเข้ากองทุนแล้วกว่า หนึ่ หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลทำให้ขนาดสินทรัพย์นั้นใหญ่เพิ่มขึ้นค่ะ เป็น สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนด้วย แล้วก็ดูแลรักษาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันด้วย ที่ตอนนี้เรายังคงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กันอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาเจอกันใหม่ เราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
This is special interview with business leaders who want to shift the world to sustainability and new balance. And I'm here with C E O of Taiwa Public Company Limited.